สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับKruNokในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ มาตรฐานตัวชี้วัดท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระโอได้ถูกต้อง สอง เขียนสะกดคำที่ประสมสระโอได้ถูกต้อง สระโอเป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น โอ อ่านว่าสระโอ กิจกรรมพัฒนาความรู้อ่านคำสระโอมีตัวสะกด โกง อ่านว่ากอโองอโกง โจง อ่านว่าจอโองอโจง โดง อ่านว่าดอโองอโดง โตง อ่านว่าตอโองอโตง โบง อ่านว่าบอโองอโบง โปง อ่านว่าปอโองอโปง โอง อ่านว่าอโองอโอง โขง อ่านว่าขอโองอโขง โฉง อ่านว่าฉอโองอโฉง โถง อ่านว่าถอโองอโถง โผง อ่านว่าผอโองอโผง โหง อ่านว่าหอโองอโหง โยง อ่านว่ายอโองอโยง โนงอ่านว่า นอโองอโนง โรงอ่านว่ารอโองอโรง โมงอ่านว่ามอโองอโมง โลงอ่านว่าลอโองอโลง โพงอ่านว่าพอโองอโพง โคงอ่านว่าคอโองอโคง โทงอ่านว่าทอโองอโทง โจมอ่านว่าจอโอมอโจม โดมอ่านว่าดอโอมอโดม โอมอ่านว่าอโอมอโอม โขมอ่านว่าขอโอมอโขม โฉมอ่านว่าฉอโอมอโฉม โถมอ่านว่าถอโอมอโถม โสมอ่านว่าสอโอมอโสม โหมอ่านว่าหอโอมอโหม โนมอ่านว่า นอโอมอโนม โรมอ่านว่า รอโอมอโรม โยมอ่านว่า ยอโอมอโยม โลมอ่านว่า ลอโอมอโลม โคม อ่านว่า คอโอมอโคม โฟม อ่านว่า ฟอโอมอโฟม โซม อ่านว่า ซอโอมอโซม โฮม อ่านว่า ฮอโอมอโฮม โกย อ่านว่า กอโอยอโกย โดย อ่านว่า ดอโอยอโดย โบย อ่านว่า บอโอยอโบย โปย อ่านว่า ปอโอยอโปย โอย อ่านว่า อโอยอโอย โหย อ่านว่า หอโอยอโหย โรย อ่านว่า รอโอยอโรย โวย อ่านว่า วอโอยอโวย โมย อ่านว่า มอโอยอโมย โลย อ่านว่า ลอโอยอโลย โพย อ่านว่า พอโอยอโพย โชย อ่านว่า ชอโอยอโชย โกก อ่านว่า กอโอกอโกก โจก อ่านว่า จอโอกอโจก โตก อ่านว่า ตอโอกอโตก โบก อ่านว่า บอโอกอโบก โขก อ่านว่า ขอโอกอโขก โศก อ่านว่า สอโอกอโศก โศก อ่านว่า สอโอกอโศก โงก อ่านว่า งอโอกอโงก โยก อ่านว่า ยอโอกอโยก โรค อ่านว่า รอโอกอโรค โมก อ่านว่า มอโอกอโมก โลก อ่านว่า ลอโอกอโลก โพก อ่านว่า พอโอกอโพก โคก อ่านว่า คอโอกอโคก โทก อ่านว่า ทอโอกอโทก โชค อ่านว่า ชอโอกอโชค โฮก อ่านว่า ฮอโอกอโฮก โกด อ่านว่ากอโอดอโกด โจด อ่านว่า จอโอดอโจด โดด อ่านว่า ดอโอดอโดด โตด อ่านว่า ตอโอดอโตด โบสถ์อ่านว่า บอโอดอโบสถ์ โปดอ่านว่า ปอโอดอโปด โอดอ่านว่า อโอดอโอด โขดอ่านว่า ขอโอดอโขด โฉดอ่านว่า ฉอโอดอโฉด โสดอ่านว่า สอโอดอโสด โหดอ่านว่า หอโอดอโหด โนดอ่านว่า นอโอดอโนด โรดอ่านว่า รอโอดอโรด โมดอ่านว่า มอโอดอโมด โลดอ่านว่า ลอโอดอโลด โพดอ่านว่า พอโอดอโพด โคดอ่านว่า คอโอดอโคด โทษอ่านว่า ทอโอดอโทษ โชดอ่านว่า ชอโอดอโชด โกนอ่านว่า กอโอนอโกน โจรอ่านว่า จอโอนอโจร โดนอ่านว่า ดอโอนอโดน โตน อ่านว่า ตอโอนอโตน โบน อ่านว่า บอโอนอโบน โปน อ่านว่า ปอโอนอโปน โอน อ่านว่า อโอนอโอน โขน อ่านว่า ขอโอนอโขน โถน อ่านว่า ถอโอนอโถน โผน อ่านว่า ผอโอนอโผน โสน อ่านว่า สอโอนอโสน โหน อ่านว่า หอโอนอโหน โงน อ่านว่า งอโอนอโงน โยน อ่านว่า ยอโอนอโยน โนน อ่านว่า นอโอนอโนน โรน อ่านว่า รอโอนอโรน โมน อ่านว่า มอโอนอโมน โลน อ่านว่า ลอโอนอโลน โพน อ่านว่า พอโอนอโพน โคน อ่านว่า คอโอนอโคน โฟน อ่านว่า ฟอโอนอโฟน โทน อ่านว่า ทอ โอ นอ โทน โซน อ่านว่า ซอ โอ นอ โซน โชน อ่านว่า ชอ โอ นอ โชน โกบ อ่านว่ากอ โอบอ โกบ โอบ อ่านว่า อโอบอ โอบ โฉบ อ่านว่า ฉอโอบอ โฉบ โรบ อ่านว่า รอโอบอ โรบ โลภ อ่านว่า ลอโอบอ โลภ โกน อ่านว่า กอลอโอนอ โกน โขลก อ่านว่า ขอลอโอกอ โขลก โขลง อ่านว่า ขอลอโองอ โขลง โครง อ่านว่า คอรอโองอ โครง โครง อ่านว่า คอลอโองอ โคง โคน อ่านว่า คอลอโอนอ โคลน โปรง อ่านว่า ปอรอโองอ โปรง โปรด อ่านว่า ปอรอโอดอ โปรด โปรย อ่านว่า ปอรอโอยอ โปรย โพรง อ่านว่า พอ ลอ โอ งอ โพรง โหมด อ่านว่า หอ มอ โอ ดอ โหมด โหลด อ่านว่า หอ ลอ โอ ดอ โหลด โหลน อ่านว่า หอ ลอ โอ นอ โหลน โหวต อ่านว่า หอ วอ โอ ดอ โหวต ค่ะ กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ เลือกคำให้ตรงกับภาพ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ โจร ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ โหน ข้อนี้ตอบข้อคอควาย โฟม ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ โลก ข้อนี้ตอบข้อขอไข่โขน ข้อนี้ตอบข้อขอไข่โอ่ง ข้อนี้ตอบข้อคอควาย โลง ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ พะโล้ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย ตะโก้ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ โกโก้ ค่ะ คุณครูก็ต้องขอชมเชยนักเรียนที่สามารถอ่านคำสระโอมีตัวสะกดได้ครบทุกคำและก็ถูกต้องด้วย แล้วก็ขอปรบมือให้สำหรับคนเก่งที่สามารถเลือกคำได้ตรงกับรูปภาพนะคะ สำหรับวันนี้คุณนกก็ต้องขอสวัสดีค่ะ